เต้นแล้วอะไรเต้นอะไรเต้นนะเต้นเต้น
เต้นเลยเต้นเลย ลุกขึ้นเต้นแล้วลุกขึ้นเต้นแล้ว
เต้นแล้ว
ปีเตอร์ลุกขึ้นปีเตอร์ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
รถสียำ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ยานรถยำ ยานรถยาบัดนี่
ลุกขึ้นลุกขึ้นให้ตาเหยียบนะให้ตาเหยียบเสือแล้ว ลุกขึ้นเลยตาเหยียบเสือเลย
มีอะไรกัน
มาพี่เจ็ดไปพี่เจ็ดไป
มีอะไรกัน
เดี๋ยวนะ ลบลบลบให้พี่เต้นเลย นี่ลุงนึกอ่ะไอ้ตานึกตานึกเห็นนะ
ไปบ่มีข่อยบ่ได้พกมาไหม
ลุงสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอยู่บ้านเนี่ย
ครับ
อยู่น้ำเป็นดูกัน
ครับ ได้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 
เดี๋ยวทำเดี๋ยวก่อนนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับตายังสวัสดีครับตายังสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ โอ้ มา แบ่งง่ายหมดเวลา โอ้ยระวังรถระวังรถนะ โอ้โอ้ยปีเตอร์จับเอาปีเตอร์จับเอาเลยปีเตอร์หยิบเอาหยิบเอาเลย หยิบเอาเลยหยิบเอาเลย ปีเตอร์ไม่ทันเลย ปีเตอร์ไม่ทันเลย ปีเตอร์ไม่เอาเหรอปีเตอร์ไม่เอาเหรอ ปีเตอร์ไม่เอาปีเตอร์ไม่เอากับพี่นั่น ไปไปเก็บมาเลย เก็บมาเลยเก็บมาเลย ปีเตอร์ด้วยปีเตอร์ ไม่ทันนักเลย เอาอย่าไปเหยียบตังค์พี่อย่าไปเหยียบตังค์พี่ ไม่เป็นไร โอ้ ลบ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 เลย
หลบรถหลบรถ
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นไปกับย่าไป
นั่งลงนั่งลงร้อนเลย